สวัสดีครับ
นี่ดึงไอ้ใหม่ก็
AdolaTV ตอนที่สองอยู่ในร้านชาโลมนะฮะสายมอปัตตานีครับ เล่นหมาฮอตอยู่นะฮะเสียงดังมากไม่ได้นะ คู่แข่งของผมคือ ถ่ายหน้าเขาดิ หมัด begin five นะครับ เป็นมือเบสที่อัจฉริยะแห่งยุคนะครับ ไม่มีใครเกินเขาคนนี้อีกแล้ว
ได้นี่ใคร
ไอคีเก๊กครับ เด็กเดชารู้จักเขาดีนะฮะ เขาเก่งๆที่สุดในเดชาแล้วนะฮะ
ในนาม
ในนามของ han นะฮะ
ลองลองเดินให้ดูดิ
ไม่
<laughs>
เดี๋ยวเขาอายเขาเขินคนต่อไปฮะ ยี begin five นะครับเลยนะครับ
ครับผม ไม่กลัวเหรอวะ ปกติมันต้องกลัวนะเว้ย
ปกติก็เป็นคนที่อายนะฮะ แต่ว่าจากคลิปที่แล้วเห็นว่าเขาตี แพ้บานเลิฟไปนะครับ เขากากมากครับ วันนี้ผมจะมาเอาชนะหมัดโดยการเล่นหมากฮอตนะครับ
แพ้ขึ้นมาแล้วมึงเอ้ย
ไม่มีการแพ้เกิดขึ้นในสนามนี้นะครับ กินก็ได้นะครับ สองเลยครับ ผมผมคิดว่าผมน่าจะแพ้แล้วครับ เอาพอแล้ว
อืม สรุปว่าไงครับ
เยสโด
ผมแพ้ครับ
อะไรอะไรเฮ้ยลองลอง
กล้วยปั่นครับ
จะจะมีจะมีผลงานอีกอืมฝากผลงานนี้
ฝากผลงานนะฮะที่ผ่านไปนะครับ หลายคลิปเหมือนกันนะฮะวินาทีเดียวเท่านั้นนะครับ ใช่ฉันหรือเปล่านะครับ น้ำเต็มแก้วนะครับ กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมนะครับ แล้วยังมีอโดลาทีวีตอนแรกนะฮะออกกำลังกายกันเถอะนะครับ
ตักแผ่นไปตักแผ่น
ฝากให้พี่น้องปัตตานีนะฮะคนทั่วโลกคน
หมดแล้วกูหมดแล้วกางเกงกู
คนที่เป็นคนนะฮะเปิด YouTube เป็นนะครับ เข้าไปสักนิดนะฮะ ครับก็ ฝากแค่นี้ฮะ
ครับแล้ว แล้วแล้วแล้ว begin ไฟอะครับ
ก็ให้หมัดพูดดีกว่านะครับ
ไม่ใครพูดไม่พูดเอาครับมาแล้ว อายีครับ
สรุปว่าไม่พูดนะฮะ
บีกินไฟนะครับห้าห้านิ้วครับ อย่างนี้ครับ
บีนไฟนะครับมีผลงานนะครับ เธอจะรักฉันได้ไหมนะครับช่วยๆเข้าไปดูกันนะครับ พี่น้องปัตตานีนะฮะ
ไปแล้ว
แล้วก็ แล้วก็เพลงอะไรนะฮะ
เพลงเดียว
มาเป็นเพลงเดียวนะฮะแล้วแล้วก็ซักซีหนึ่งเวอร์ชันยีนะครับ เพลงที่ผมชอบมาก
โปรโมทมาก